สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ทองอุไรของเรา ก็น้ำฉ่ำตายหน้าฝนไปสิบกว่าต้นนะครับ ต้นนี้ก็คือเราได้ตัดกิ่งเขาให้แตกใหม่ก็เลยรอดมาได้นะครับ ตรงบริเวณหน้าบ้านนี้มีหกต้นนะครับ แต่รอดอยู่สาม สองต้นนี้ก็ออกดอกแล้วครับ อีกต้นหนึ่งอยู่ไกลๆตรงนู้นตรงกลางจอก็ยังไม่ออกนะครับ แต่รอดแล้ว วันนี้เราก็เลยมาพรวนดิน เพื่อที่จะใส่ปุ๋ยให้เขานะครับ เวลาพรวนดินนะครับ เราก็พรวนรอบๆทรงพุ่ม ของต้นทองอุไรนี่แหละครับ แล้วก็มีร่องนิดนึงครับ แต่หน้าฝนนี่สงสัยต้องถมร่องแล้วครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะตายอีก น้ำฉ่ำเกินไปรากเขาเน่านะครับ เดี๋ยวมาลงมือกันเลยครับผม อ่าเริ่มต้นเราก็ใส่ปุ๋ยคอกให้เขาก่อนเลยนะครับ ใส่รอบๆทรงพุ่ม ใส่พอประมาณนะครับ ไม่ต้องเยอะ เสร็จแล้วอย่าลืมรดน้ำนะครับ น้ำจะเป็นตัวช่วย ให้สารอาหารได้ละลาย ไปให้รากของต้นไม้ เสร็จแล้วเราก็เอาหญ้าตรงนี้แหละครับ เอาหญ้าตรงนี้คลุมลงมา ต้นที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดูต้นที่สองกัน หลังจากพรวนดินรอบโคนต้นเสร็จนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปเลย ไม่ต้องเยอะมากครับ เสร็จแล้วก็รดน้ำนะครับ เสร็จแล้วก็เก็บหญ้าคลุม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเห็นไหมครับไม่ยากเลยการดูแลทองอุไรของเรา ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปสั้นๆในการดูแลทองอุไร แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ